สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 23 มีนาคม พระธรรมลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 57 ถึง 80 นางอลิซาเบธถึงกำหนดคลอดเป็นบุตรชาย ทุกคนถามว่าจะชื่ออะไรจะชื่อตามพ่อว่าเสคาริยาไหมแต่เนื่องจากทูตสวรรค์กาเบรียลได้บอกกับเสคาริยาในห้องบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งทำให้เขาเป็นใบ้เพราะว่าไม่เชื่อว่าเขาจะมีลูกได้เขาจึงเป็นใบ้เขาก็เขียนบนกระดานว่าชื่อยอนแล้วทันใดนั้นท่านก็พูดได้อีกครั้งหนึ่งและพระวิญญาณของพระเจ้าก็มาสวมทับเสคาริยาผู้พ่อและท่านก็ได้เผยพยากรณ์พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับประชานิยมได้แต่งเป็นกลอนไพเราะดังนี้ให้เรานั้นเยินยอองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งชนเผ่าชาวยิวพลันร่วมสรรเสริญพระเสด็จช่วยประชาไม่ละเมินให้ดำเนินการปล่อยไปเป็นไทยครันประทานพระผู้ช่วยเหลือเป็นเชื้อวงคือเผ่าพงดาวิดราชผู้ทาสนั้นนี่เป็นพระดำรัสนานชั่วกาลวันผ่านทางท่านผู้ประกาศราชวาจาทรงสัญญาช่วยเราจนพ้นศัตรูจากมือผู้เกลียดชังทั้งเมินหน้าบรรพบุรุษเราไซไทยเมตตาพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ทรงคงคนึงทรงสัญญาไว้กับอับราฮัมทะตรัสย้ำหนักแน่นแท้แน่ใจถึงจะทรงช่วยพ้นศัตรูผู้ล้อมตรึงให้เราพึงรับใช้ไม่เกรงมวลในสายพระเนตรพระเจ้าให้ไร้ที่ติรอยตำหนิตลอดชนจนครบถ้วนเราเรียกเจ้าผู้ประกาศวาจนะควรเจ้ารีบด่วนนำหน้าไปให้เตรียมทางรับเสด็จพระองค์นั้นพลันบอกว่าปวงประชารอดได้ภัยเหินห่างทรงอภัยบาปโทษโปรดละวางพระทรงสร้างเมตตาธรรมซ้ำเอ็นดูทรงคล้ายแสงอรุโนไทยช่วยให้รอดส่องตลอดเงามืดมนทั่วคนอยู่แสงสวรรค์เปิดทางสว่างพรูนำเราสู่สันติสุขไร้ทุกครองนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ